ข่าวเศร้าสำหรับแฟนๆทั่วโลก ซีรีส์ขวัญใจเด็กๆ และผู้ใหญ่หลายยุคอย่างซูเปอร์เซ็นไตเตรียมโบกมือลาจอหลังโลดแล่นบนหน้าจอโทรทัศน์มานานถึง 50 ปี เรื่องราวของเหล่านักรบ 5 สีผู้พิทักษ์โลกกำลังจะถึงกาลอวสานแล้วอะไรคือเหตุผลเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้ ตามไปดูกันเลยค่ะ จากรายงานของหนังสือพิมพ์อาซาฮีของญี่ปุ่นซีรีส์ซูเปอร์เซ็นไตจำเป็นต้องยุติการออกอากาศเนื่องจากยอดขายสินค้า และกิจกรรมต่างๆ ไม่สามารถตอบสนองต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นได้ แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่แค่ข่าวการปิดฉากซีรีส์ธรรมดาธรรมดานะครับเพราะซูเปอร์เซ็นไตคือต้นกำเนิดของปรากฏการณ์ขบวนการ 5 สี ที่โด่งดังไปทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุค 90 ที่หลายคนคุ้นเคยกับ Power Ranger ที่นำมาดัดแปลงจากซีรีส์ชุดนี้นี่เอง ซีรีส์ชุดนี้เริ่มต้นออกอากาศครั้งแรกในปี 1975 ด้วยเรื่องราวของวัยรุ่น 5 คน ที่ได้รับพลังพิเศษ ให้แปลงร่างเป็นนักรบ 5 สีสวมหน้ากากต่อสู้กับเหล่าร้าย ซึ่งเป็นสูตรสำเร็จที่กลายเป็นต้นแบบ ให้ซีรีส์แนวซูเปอร์ฮีโร่มากมายทั่วเอเชียรวม ถึงเป็นเวทีแจ้งเกิดให้กับนักแสดงญี่ปุ่นหลายต่อหลายคนซูเปอร์เซ็นไตไม่ได้เป็นเพียงแค่ซีรีส์โทรทัศน์เท่านั้นแต่ยังเป็นช่องทางสำคัญในการโฆษณาขายของเล่นเสื้อผ้าและของสะสมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์อีกด้วยสำหรับแฟนๆการ์ตูนและของเล่นนอกประเทศญี่ปุ่นซูเปอร์เซ็นไตเปรียบเสมือนประตูสู่โลกแห่งวัฒนธรรมการ์ตูนและซูเปอร์ฮีโร่หลากสีสันของญี่ปุ่น ซีรีส์แนวเดียวกันอย่างชูเดนชิเบโอแมนและฮิคอริเซนไทเมคแมนที่ถูกพากย์เป็นภาษาอังกฤษก็ได้รับความนิยมอย่างมากในฟิลิปปินส์ โครงสร้างของทีมซูเปอร์เซ็นไตมักประกอบด้วยซูเปอร์ฮีโร่ชาย 3 คนและหญิง 2 คน โดยมีสีแดงเป็นหัวหน้าทีมเช่นเดียวกับ Power Ranger ส่วนสีเขียวหรือสีดำมักจะเป็นรองหัวหน้าทีมตามด้วยสีน้ำเงินสีเหลือง และสีชมพู ในแต่ละตอนของซูเปอร์เซ็นไตมักจะดำเนินเรื่องในรูปแบบเดียวกันเริ่มต้นด้วยการต่อสู้ด้วยมือเปล่า ต่อด้วยการประลองดาบ และปิดท้ายด้วยการต่อสู้ระหว่างหุ่นยนต์กับสัตว์ประหลาดยักษ์ย้ายจุดเด่นอยู่ที่ฉากแอคชั่น ซึ่งในยุค 80s และ 90s อาจจะยังดูไม่สมจริงเท่าไหร่ Power Ranger ฉบับดั้งเดิมออกอากาศในสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ปี 1993 ถึง 1996 และแตกแขนงออกไปอีกหลายเรื่องปัจจุบัน สามารถรับชมได้ทาง YouTube เรื่องราวเบื้องหลังที่น่าสนใจ โปรดิวเซอร์ ฮาอิมซาบัน ผู้ที่นำ Power Ranger มาดัดแปลงจากต้นฉบับญี่ปุ่น เคยเปิดเผยว่าไอเดียของเขาไม่ได้รับการยอมรับในตอนแรก ทุกๆฤดูกาลผมต้องนำเสนอไอเดียนี้ ให้กับสถานีโทรทัศน์ต่างๆ แล้ว ก็ถูกไล่ออกมา โปรดิวเซอร์เล่า พวกเขาบอกว่าผมบ้าไปแล้ว ข่าวการปิดฉากซูเปอร์เซ็นไตในญี่ปุ่น ได้สร้างความเศร้าให้กับแฟนๆ และคนดังมากมาย เคอิโกะ คิตากาวาระ นักแสดงหญิงชื่อดังได้รีโพสต์ข่าวบนทวิตเตอร์พร้อมข้อความว่า เสียดาย โพสต์นี้มียอดวิวสูงถึง 15 ล้านวิว ยาสุฮิซะฟูรุฮาระ อดีตนักแสดงซูเปอร์เซ็นไตได้โพสต์ข้อความบน X ว่า ผมภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ แฟนซีรีส์คนหนึ่งได้แสดงความคิดเห็นว่าพ่อแม่ของเขาดูซูเปอร์เซ็นไตมาตั้งแต่เด็ก และตัวเขาเองก็กำลังดูตอนปัจจุบันอยู่ ผมคงเศร้าน่าดูเสียดายมาก คำถามชวนคิด การปิดฉากซูเปอร์เซ็นไตครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อวงการบันเทิงญี่ปุ่นอย่างไร และคุณคิดว่าจะมีซีรีส์แนวซูเปอร์ฮีโร่อะไรมาแทนที่ความนิยมของซูเปอร์เซ็นไตได้บ้าง มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ